ข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ม.ต้นปี 67 ข้อ 29 นะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยเพาะแบคทีเรีย 2 ชนิด ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ดังนี้นะ แบคทีเรียชนิด A แต่ละตัวเนี่ยจะแบ่ง 2 ตัวในทุก 2 วันนะครับแล้วก็แบคทีเรียชนิด B เนี่ยจะแบ่งตัว 3 ตัวในทุก 3 วันนะ โอเค แล้วเขาก็จดบันทึกลงมาในตารางแบบนี้นะครับ นี่คือ 7 วันแรกนะ 7 วันแรกที่ลิซ่าเนี่ยเขาทำการเพาะแบคทีเรียนะครับ ก็จดบันทึกไปตามนี้นะ วันที่ 1 ก็ 1 ตัว วันที่ 2 ก็ยัง 1 ตัวอยู่นะครับ แต่ในส่วนของชนิด A เนี่ย วันที่ 3 เนี่ยกลายเป็น 2 ตัวแล้ว วันที่ 4 ก็ 2 ตัวเหมือนเดิม วันที่ 5 กลายเป็น 4 นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ แล้วก็จดบันทึกเนี่ยของเขาไปนะครับ ชนิด B ก็ทำเหมือนกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองสังเกตดูว่าโจทย์เขาต้องการอะไรนะครับ ข้อนี้ เขาบอกว่าถ้าลิซ่าเนี่ยเริ่มเพาะแบคทีเรียทั้ง 2 ชนิดพร้อมกัน เริ่มเพาะพร้อมกันเลยนะ พบว่าในวันที่ 5 แบคทีเรียชนิดที่ 2 เนี่ยมีจำนวนรวมกันเท่ากับ 72 ตัว วันที่ 5 นะ ตรงนี้น้องไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับ วันที่ 5 แบคทีเรียทั้ง 2 ชนิด มีจำนวนรวมกันได้ 72 ตัวนะครับ แล้วก็ในวันที่ 10 พบว่าแบคทีเรียทั้ง 2 ชนิดเป็นไงครับ มีจำนวนรวมกันได้ 408 ตัว โจทย์เขาต้องการอะไรครับ โจทย์ถามว่า จงหาว่าจำนวนแบคทีเรียทั้ง 2 ชนิด จะมีรวมกันเท่ากับ 2,184 ตัว ในวันที่เท่าใดนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้แหละว่า ชนิด A มีกี่ตัวตอนเริ่มต้นนะครับ ชนิด B มีกี่ตัวตอนเริ่มต้น เราก็ไม่รู้นะครับงั้นเดี๋ยวพี่จะลองเขียนตารางขึ้นมาแล้วกันนะครับ ลองดูนะครับมา ก็เริ่มกันเลยนะ สมมุติว่าแบคทีเรียชนิด A เนี่ย เริ่มต้นพี่ให้มี A ตัวแล้วกันนะ ง่ายดีนะครับ ส่วนแบคทีเรียชนิด B เนี่ย เริ่มต้นให้มี B ตัวนะ เราก็ลองตีตารางดูแล้วกันอ่ะ ตีตารางดูนะครับ เดี๋ยวเอายาวๆหน่อยแล้วกันนะ ยาวๆไป นี่ A กับ B แยกกันนะครับ แยกกัน ตรงด้านบนเนี่ยพี่จะเขียนเป็นวันแล้วกันนะ วันที่แล้วกันนะครับ สมมติว่าวันที่1อ่ะ เขียนไว้วันที่1นะครับ วันที่1ก็ยังคงมี A ตัวเหมือนเดิมเนาะพอวันที่2เกิดอะไรขึ้นครับ วันที่2ชนิด A ก็ยังมี A ตัวนะ ตอนนี้เราลองสังเกตในส่วนของชนิด A ก่อนนะครับแบบนี้นะ ส่วนวันที่3เป็นไงครับ ชนิด A เริ่มเกิดการเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับน้องก็เขียนไปว่า ตรงนี้ต้องคูณ2นะคูณ2เข้าไปนะครับ ต่อไปมาดูวันที่4บ้างล่ะ วันที่4เกิดอะไรขึ้น วันที่4เนี่ยเขาก็ยังคงเป็น2ตัวอยู่เหมือนเดิมเนาะ2เท่า2เท่าของ A เหมือนเดิมนะครับ วันที่5เกิดอะไรขึ้นครับ วันที่ 5 กลายเป็น 2 เท่าของ 2 อันเดิมก็กลายเป็นเท่าไหร่2กำลัง2นี่ไงครับ2กำลัง2เท่าตัวเนาะ แล้วก็ไปต่อนะครับวันที่ 6 เป็นไงวันที่ 6 วันที่ 6 ก็เหมือนเดิมนะครับ วันที่ 7 เป็นไงครับ วันที่ 7 เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็น 2 เท่าของอันเดิมก็คือ2กำลัง3นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปอีกนะไปอีก วันที่ 8 ได้ไหมเขียนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โจทย์เขาให้บอกว่าวันที่ 10เนาะเดี๋ยวพี่จะลองเขียนยาวไปถึงสัก15วันแล้วกันนะครับ ทีนี้ลองดูวันที่8สิวันที่ 8 เป็นไงเท่าเดิมใช่ไหม วันที่ 9 ล่ะเกิดอะไรขึ้น วันที่ 9 เนี่ยกลายเป็น 2 เท่าของ2กำลัง3ก็คือ2กำลัง4นะครับ ก็ไล่ไปตรงนี้ไล่ไปวันที่ 10 ล่ะ วันที่ 10 ก็คือเท่าเดิมนะครับก็คือ2กำลัง4เท่าเหมือนเดิม ส่วนวันที่ 11 เนี่ยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ2กำลัง5เท่า ก็ไล่ไปน้องลองไล่ไปสัก15วันนะครับ12ล่ะวันที่12ก็เหมือนเดิมเนาะวันที่13เป็นไงบ้าง วันที่13ก็2กำลัง6นะครับ2เท่าของ2กำลัง5เนาะ แล้วก็มาต่อวันที่14นะวันที่14เป็นไงเท่าเดิมนะครับแล้ววันที่15ล่ะ วันที่15เนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก2เท่าของอันเดิมก็กลายเป็น2กำลัง7เท่านะครับ โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วในส่วนข้อมูลชนิด A นะครับเดี๋ยวเราลองดูชนิด B บ้างนะ ชนิด B เนี่ยเขา3วันใช่ไหม3วันน้องก็ลองดูว่า3เท่าตอนไหน3เท่าในวันที่4นะครับ เราก็เขียนตรงนี้ไปว่ายังไงดีเดี๋ยวพี่แยกสีอ่ะ3เท่าในวันที่4อ่ะเราเขียนเลข3ไปนะครับแล้วก็พอผ่านไปวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมก็คือ3เท่าเหมือนเดิม วันที่6ก็เหมือนเดิมอ่ะเริ่มวันนี้แหละที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็น3กำลัง2เนาะ ไล่ไปอีกนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิม3กำลัง2เหมือนเดิม3กำลัง2เหมือนเดิมนั้นจะเพิ่มก็คือในวันที่10ก็เป็น3กำลัง3เท่านะครับ ก็ไล่ไปอีกอ่ะ วันที่11 12พอมาวันที่13เนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น3กำลัง4นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันอาจจะมีต่อก็ได้นะอาจจะต่อวันที่16หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าโจทย์เขาอยากรู้ว่าอะไรอยากรู้ว่าถ้าชนิด A ชนิด B เนี่ยรวมกันได้ 2,184 เนี่ย มันต้องใช้เวลากี่วันอะไรเงี้ยวันที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะถึงวันที่16หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพี่ค้างๆว่าประมาณนี้ก่อนนะ เอาตามที่โจทย์เขาให้มาก่อนมาโจทย์เขาบอกว่า พบว่าในวันที่5แบคทีเรียทั้ง2ชนิดรวมกันได้72ตัว วันที่5อยู่ตรงไหน นี่นะครับวันที่5นะ อ่ะเราก็จะลองเขียนไปว่าไงวันที่5เรารู้ว่า ชนิด A เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น2กำลัง2เท่า แบบนี้นะน้องก็เขียนไปว่า2กำลัง 2a นะครับแล้วก็บวกกับชนิด B ชนิด B มีเท่าไหร่ครับ ชนิด B เนี่ยมี3เท่านะครับ3เท่าของอันเดิมก็ 3b นะ รวมกันแล้วจะมีค่าเป็น72ตัวนะ ทีนี้พอเขียนมาแบบนี้เราก็จะได้2กำลัง2เป็น4เนาะ 4a บวก 3b นะครับ มีค่าเป็น72นะครับตัวนี้น้องเก็บเป็นสมการที่1ไว้ก่อนนะ ต่อไปลองดูข้อมูลถัดไปที่เขาบอกมาครับเขาบอกว่าในวันที่อะไรครับ ในวันที่10ใช่ไหมในวันที่10น้องก็เขียนไปว่าวันที่10เป็นไงเนี่ย แบคทีเรียชนิด A เป็น2กำลัง4เท่าเนาะก็เขียนไปว่า2กำลัง 4a นะครับ2กำลัง 4a แล้วก็ บวกกับอะไรครับ บวกกับ3กำลัง 3b นั่นเองนะครับเขียนไปนะ3กำลัง 3b รวมกันแล้วจะมีค่าเป็น408ทีนี้พอเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับเราก็ยกกำลังไป2กำลัง4ได้ 16a บวกอะไร3กำลัง3ได้ 27b นะครับเท่ากับ408เนาะ ตัวนี้น้องตั้งสมการที่2นะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะ เราจะต้องการหาตัว A กับตัว B ใช่ไหมถ้าเราได้ค่า A ค่า B เราก็จะรู้แล้วแหละว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยชนิด A มีกี่ตัวนะครับชนิด B มีกี่ตัวนะ ก็ พี่เอา4คูณสมการ1แล้วกันอะทำตัว A ให้เท่ากันนะครับ เอา4คูณสมการที่1สิ่งที่ได้ก็คือ 16a บวก 12b เท่ากับอะไร72คูณ4ก็มีค่าเป็น288นะน้องก็จะได้สมการที่3ออกมาเนาะ เอาสมการที่2กับสมการที่3ลบกันนะครับ2ลบ3สิ่งที่ได้ก็คืออะไรเนี่ย 15b เท่ากับอะไรครับ0ในเท่าไหร่เนี่ย ลบกันได้เป็น เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มันต้องเป็น288นะครับแก้ก่อนนะครับ288เอาจับลบกันได้เป็น120ทีนี้เราก็ย้าย15ไปหารก็จะได้ว่า b มีค่าเป็น8นะครับตอนนี้น้องจะได้ว่า แบคทีเรียชนิด B เนี่ยเริ่มต้นเขามี8ตัวเนาะ ต่อไปถ้าเราอยากรู้ชนิด A บ้างก็ทำไงครับ เอาสิ่งที่ได้ไปแทนในสมการไหนก็ได้นะครับ1หรือ2ก็ได้เนาะ เดี๋ยวพี่เลือกแทนในสมการที่1แล้วกันนะครับเขียนไปนะครับ แทน b เท่ากับ8ในสมการที่1 สิ่งที่ได้ก็คืออะไรสมการที่ 1 เรารู้ว่า 4a บวก 3b ใช่ไหมน้องก็เปลี่ยน b เป็น 8 นะครับ เท่ากับ 72 อ่ะ 4a บวก 3 8 24 24 เท่ากับ 72 นะครับ ย้ายข้างไปได้อะไร 4a เท่ากับอะไรครับ 72 ลบ 24 มีค่าเป็น 48 เนาะ แล้วก็ย้าย 4 ไปหารนะครับ จะได้ a เท่ากับ 12 นะครับ ตอนนี้รู้แล้วว่าแบคทีเรียชนิด A เนี่ยมี 12 ตัวนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอะไรครับ เราอยากรู้ว่ามันรวมกันได้ 2,184 ตัวเนี่ยวันที่เท่าไหร่เนาะอ่ะมาเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวพี่เขียนตรงข้างๆนี้ว่าทดแล้วกันนะ ทดลองดูนะครับ ทดดูสมมุติว่าเราบอกว่ายังไงดี ตอนนี้เรารู้ว่าถ้า 10 วันเนี่ยมันมีอยู่ 408 ตัวเนาะ ยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอ ถ้า 11 วันก็อาจจะยังเพิ่มไม่เยอะจาก 408 เท่าไหร่นะครับ 12 เนี่ย เราลองดู 13 วันดูซิลองดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น 13 วันเนี่ย เราลองดูว่า แบคทีเรียมันจะรวมกันได้ 2,184 ตัวหรือเปล่านะครับ ก็น้องก็เขียนไปเลยว่า 2กำลัง 6 คูณกับ a นะครับ a ก็คือเท่าไหร่นะ เราหามาได้ 12 เนาะ ก็บวกกับอะไรครับ 3กำลัง 4 b b ก็คือเราหามาได้ 8 นะครับแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาเท่าไหร่ ลองดูว่ามันจะเป็น 2,184 ตัวหรือเปล่านะครับ 64 คูณ 12 บวก 81 คูณ 8 เนาะ ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย 768 บวก 648 นะครับ ซึ่งรวมกันมาแล้วเนี่ยจะมีค่าเป็น 1,416 ไม่พอนะครับ ไม่พอ เราอยากได้ 2,184 ใช่ไหมแสดงว่าวันที่ 14 ก็ยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันยังเท่าเดิมเนาะหมายความว่ามันก็ยังรวมกันเป็นเท่าเดิมนะครับ วันที่ 15 มีลุ้นนะครับลองดูซิ ลองดูถ้า 15 วันได้ไหมนี่ทดต่อนะครับ ถ้า 15 วันน้องก็เอาอะไรครับ2กำลัง 7 คูณกับอะไรครับจำนวนตัวเริ่มต้นของ A ก็คือ 12 เนาะ บวกกับอะไร ของชนิด B เนี่ยเป็น3กำลัง 4 เท่าเหมือนเดิมนะครับน้องก็เขียนไปอย่างนี้ ก็จะได้เท่าไหร่2กำลัง 7 มีค่าเป็น 128 นะครับ คูณกับ 12 แล้วก็บวกกับตัว3กำลัง 4 คูณ 8จริงๆเราหามาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ได้เป็นเท่าไหร่ 648นะน้องก็เขียนไปเลยว่ามันคือ 648รวมกันคูณกันก่อน คูณแล้วก็บวกกันนะครับ ตัวหน้าคูณกันได้ 1,536 แล้วก็บวกกับ 648 ซึ่งรวมกันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่เนี่ย ลองดูซิว่าได้ 2,184 ไหมนะครับ ตอนนี้เราโฟกัสตัวนี้อยู่นะครับ ดูว่า 15 วันจะได้หรือเปล่านะครับ ตอนที่เราทดตรงนี้นะอ่ะบวกกันมีค่าเป็น 2,184 พอดีเป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยดังนั้นหมายความว่าเราสามารถตอบได้แล้วว่าอะไรครับ กี่วันครับ ตอบ 15 วันใช่ไหมครับวันที่เท่าใดก็ตอบว่า วันที่ 15 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับข้อนี้ก็ตอบ15นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ